อันนี้ต้มปลานะคะ น้ำซุปต้มไปละข่าตะไคร้ หอมแดงรากผักชีคะนอ1ก้อนนะคะ เดือดแล้ว เอาเห็ดลงไปนะคะ เห็ดก็3อย่างเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าเห็ด3อย่างมีประโยชน์เนาะ ก็พยายามกินเห็ด3อย่างนะคะ แต่สีคล้ายๆกันนะคะ สีคล้ายๆกัน อยู่เมืองไทย <laughs> ขี้เกียจไปเก็บนะคะเนี่ย เอาที่มีเนี่ย ทำงานเสร็จ ไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้านะคะ เมนูเนี่ย คิดปุ๊บทำปั๊บหิวมาก็คิดออกนะคะ ตอนไม่หิวนี่คิดไม่ออกนะคะ ว่าจะทำอะไร หิวมานี่คิดออกทันทีเลยนะคะ แก๊สไม่ค่อยดี แก๊สมีปัญหาเนี่ย นี่ให้เดือดอีกทีจะใส่ปลาลงไปนะคะ ให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ แอบชิมดูน้ำ ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ใส่คะนอไปก้อนเดียว เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ตามไปเนาะ เลือดริมเกลือจาง เลือดกลางเกลือเค็ม ภาษาไทยใหญ่นะ เลือดริมเกลือจาง เลือดกลางเกลือเจียมเนี่ย จางเกลือนะคะ เลือดริม มันเดือดตรงริมนะ ภาษาไทยใหญ่วรรณคำนะคะ เอาปลาลงไปแล้วนะคะ ปลาเนี่ยเอาลงว่าจะนึ่งหลายวันนะ สุดท้ายไม่ได้นึ่งนะคะ ก็เลยเป็นปลาต้มยำไปซะนะคะ ปลาหัวปลาเนี่ยก็ไม่ฝากไม่ผ่านะคะ เพราะลูกชายไม่กินเราจะกินคนเดียวหัวปลา ให้หัวปลาสุกแป๊บนึงนะ ปิดฝาไว้แป๊บนึงนะคะ ฝาหม้อก็ไม่ใช่ฝาของมันด้วยนะคะเนี่ย ทำอะไรก็ได้สไตล์ของเราเนาะ ไม่เหมือนใครเนาะ เปิดฝาแล้วนะคะ ไม่มีพริกขั่วนะคะ มีแต่พริก แตะ กินข้าวเสร็จอะไรเสร็จจะไปเลือกตั้งนะคะ วันนี้เขาเลือกตั้งไม่ได้ไปขายของถนนคนเดินนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ลูกชายแม่ไปส่งได้แล้วลูกชายให้ไปส่ง ไม่ยอมเดินนะคะลูกชาย เราก็เอา ปลาสุกหรือยังปลาค่ะสุกง่ายเนาะ ปลาถ้าจะสุกง่ายเนาะ ขอใส่เกลือลงไปหน่อยนะคะก่อนที่เราจะใส่น้ำปลาเนาะ เกลือสีชมพูนะคะ ปลาเราสุกหรือยัง ปลาเราน่าจะสุกแล้วนะคะ มะเขือเทศลงไปนะคะ แต่ถ้าทำกินตอนพี่เออยู่นะพี่เอไม่ให้ใส่นะมะเขือเทศเนี่ยเขาบอกไม่เข้ากัน แต่ในสไตล์เราเนาะ สไตล์เรา ผักชีใบเลื่อยกับผักชี นั่นนะคะ ไม่มีต้นหอมนะคะ มีสองผักชีก็พอแล้วเนาะ ใส่ไปเยอะเลยค่ะจะเสียละซื้อมาไม่ได้กินหลายวันละ ใส่ไปให้หอมๆไปเลย นี่ค่ะพริก ก็ไม่มีพริกแดงนะคะเนี่ยมีแต่พริกเขียวพริกแดงเราทำกะเพราเมื่อวานนะคะ หมด มีอะไรก็ใส่อย่างนั้นละค่ะ เหมือนที่พี่ปูกล่าวไว้นะคะ ขอชูรสนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลานะคะ พอในคนอก็มีชูรสอยู่แล้วเนาะชูรสใส่ไปหน่อยนึงนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลาแล้วค่ะ ทำไปก็ชิมไปนะคะ ทำแบบไม่ได้คิดล่วงหน้าก็อย่างนี้แหละค่ะมีอะไรก็กินไปนะคะ โอเคนะคะ รสชาติโอเคเดี๋ยวก็ใส่มะนาวนะคะ เดี๋ยวปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็บีบมะนาวเลยนะคะ โอ้ไม่มีแรงบีบมะนาว ไม่มีแรงบีบมะนาวนะคะ มะนาวซีกใหญ่ลงไปไม่มีแรง โอ้แรงตกนะคะเนี่ย ซีกใหญ่ลงไป ไม่มีน้ำด้วยอ่ะ ไม่มีน้ำด้วย ลืมใส่มะขามลงไปสักหน่อยเนาะ มะขามลงไปสักหน่อยนึงลืมเลย ไม่ได้เอามะขามใส่ไปสักหน่อยนึง โอ้มะนาวลูกใหญ่ทำไมบีบไม่มีแรงเลยเนี่ย แรงตกนะคะ แรงตก หิวข้าว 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 แรงตกนะคะ เอาเม็ดออกก่อนนะคะ มีเม็ด มีเม็ด มะนาวมีเม็ด จะเปรี้ยวให้ฉันไหมเนี่ย แต่ในตู้เย็นก็มีอีกนะคะ มะนาว นี่ออกมา2 ลูก 3 ลูกแล้วนะคะเนี่ย โอ้มะนาวลูกใหญ่ๆไม่มีน้ำเลยอ่ะเนี่ยใหญ่ แต่ไม่มีน้ำอ่ะ หมดหรือยังคะ เดี๋ยวชิมดูนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ ได้ก็เดี๋ยวเติมอีกนะคะ หิวข้าวแล้วค่ะ เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว ฉันไปหน่อยนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ หิวข้าวมากแล้วค่ะ ตากใส่มาชานผักถ้วยผักชีนนะคะ เราก็จะกินหัวปลานะคะ เราชอบกินหัวปลา ยิ่งหัวปลาแซลมอนเนี่ยยิ่งอร่อยนะคะ แต่ไม่มีนะคะ กินหัวปลาทับทิมไปก่อนนะคะ <laughs> โอ้3 ชิ้นก็เต็มถ้วยแล้วนะคะ ถ้วยเล็กไปเนาะ ถ้วยเล็กไปนะคะ มามามาใครอยากจะซดน้ำร้อนๆมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ไปกินข้าวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็หน้าตาประมาณนี้ล้นๆถ้วยหน่อยนะคะ ไปกินข้าวกันค่ะหิวมากแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มามาค่ะ กินด้วยกัน นี่น่ากินไหม โอ้ย บายบายนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ นี่น่ากินไหมอ่ะ น่ากินไหมอ่ะ มืดๆไปหน่อยนะจ๊ะ มืดหน่อยนะจ๊ะ